ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 15 ตุลาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเกมอุ่นเครื่องระหว่างเจ้าบ้าน LA Clippers ครับดวลกับ Dallas Mavericks ครับ โดยทางด้านไทรอนลูครับยังคงเป็นโค้ชให้กับ LA Clippers ต่อไปในฤดูกาลนี้ เช่นเดียวกับเจสันคิดครับซึ่งก็สามารถคุมทีมพาดัลลัสได้รองแชมป์ในฤดูกาลที่แล้วผลงานก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับเจสันคิด เกมนี้ทำการแข่งขัน 9:30 นตามเวลาในประเทศไทยเช้าวันอังคาร โดยผลงานการอุ่นเครื่องเกมล่าสุดของ LA Clippers ก็สามารถเบียดเอาชนะ Portland Trail Blazers ได้ 101-99 ครับ แต่ไม่ผ่านราคาเปิดครับ โดยทางด้านเดริกโจนส์จูเนียร์กดไป 16 แต้มในวันนั้นครับ ตัวสำรองฟอร์เวิร์ดอย่างจอร์แดนมิลเลอร์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมี 15 แต้ม 6 รีบาวด์ส่วนเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดน 14 แต้ม 3 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์แต่สุดท้ายคลิปเปอร์ก็สามารถเบียดเอาชนะได้ในช่วงท้ายเกม ส่วน Dallas Mavericks ครับลงอุ่นเครื่องมาแล้ว 2 เกมยังไม่ชนะใครครับ เกมล่าสุดพ่ายคาบ้านให้กับบรรเลงเพลงแจ๊สยูทาห์แจ๊สไปด้วยสกอร์ 102-107 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเซนเตอร์ตัวหลักของทีมเดนิเอลแกฟฟอร์ด
ก็เป็น
15 แต้ม 7 รีบาวด์ครับ ส่วนไครีเออร์วิงวันนั้นลงสนามครับเป็นตัวจริง 12 แต้ม 4 รีบาวด์จากการลงเล่นทั้งหมด 17 นาที และเคลย์ทอมสันที่ย้ายมาจากสะพานทองครับลงเล่นไป 18 นาทีมีอยู่ 10 แต้มครับ สุดท้าย Dallas Mavericks ก็แพ้คาบ้านไปแบบน่าเสียดายในเกมนี้ครับ แต่ก็อย่างที่บอกเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องเท่านั้น ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับ ฝั่งทางด้าน LA Clippers ยังคงเป็นเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนจะได้ดวลกับสเปนเซอร์ดินวิดดี้ครับ ตำแหน่งพอยต์การ์ดก็ยังมองว่า LA Clippers ครับมีความเก่าและระดับฝีมือที่เหนือกว่า ส่วนชูตติ้งการ์ดมือยิง 3 คะแนนครับ ฝั่ง LA Clippers ยังคงใช้เด็กดาวรุ่งอย่างเทเรนซ์แมนครับยืนเป็นตัวจริงเหมือนเดิม เจอกับบังไครีเออร์วิงครับตำแหน่งนี้ไครีเออร์วิงถือว่าเหนือกว่ามากครับแต่ก็ต้องดูว่าลงกี่นาทีครับ ส่วน small forward ครับนอร์แมนพาวโดนมองว่า underrated เสมอคนนี้เล่นจริงดีมากครับดวลกับเคลย์ทอมสันพี่จืดครับเรื่องของการยิง 3 คะแนนผมมองว่านอร์แมนพาวสู้เคลย์ทอมสันได้ด้วยซ้ำในช่วงนี้ ส่วน power forward ครับเดริกโจนส์จูเนียร์จะได้ดวลกับ PJ Washington ครับจอมดุดันครับซึ่งทั้งสองคนนี้ก็เคยอยู่ร่วมทีมเดียวกันครับในซีซั่นที่แล้ว ส่วนตัวชอบความดุดันของ PJ มากกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในอีวิซ่าซูบักจะได้ดวลกับดาวรุ่งที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงนี้ครับเดริกไลฟลีย์ครับซึ่งเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองครับแต่ช่วงบงบินยังสู้ทางด้านอีวิซ่าซูบักไม่ได้ ผู้เล่นตัวจริงครับที่มีอาการบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้าน LA Clippers เป็นคาวายเลียนนาดเจ็บเข่าครับนี่ก็เจ็บทั้งปีทั้งชาติครับกลับมาหลังที่ 23 ตุลาคม ส่วน Dallas Mavericks ครับเป็นลูก้าดอนชิกครับก็น่าจะกลับมาในช่วงเปิดฤดูกาลเลยครับสำหรับลูก้า และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก LA Clippers ประกอบไปด้วยเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดน เทเรนซ์แมน นอร์มันพาวครับ เดริกโจนส์จูเนียร์และอิวิซ่าซูบัก ส่วน Dallas Mavericks ครับประกอบไปด้วยสเปนเซอร์ ดินวิดดี้ ไครีเออร์วิง เคลย์ทอมสัน พีเจวอชิงตัน และเดริกไลฟลีย์ครับ โดย LA Clippers ลงอุ่นเครื่องมาแล้ว 3 เกมชนะ 2 แพ้ 1 ส่วน Dallas Mavericks ครับยังไม่สามารถชนะทีมไหนได้เลยในการอุ่นเครื่องครับ ก็ต้องมาดูว่าเกมนี้ Dallas Mavericks จะสามารถเก็บชัยในการอุ่นเครื่องได้เป็นเกมแรกหรือไม่ สื่อต่างประเทศจับคู่ key MATCHUP ดวลกันในวันนี้ครับ เจมส์ฮาร์เดนเจ้าคราวครับจะได้ดวลกับพี่จืดเคลย์ทอมสัน ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเจ้าคราวก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายเรื่องการทำสกอร์มีแค่ 16.6 แต้มต่อเกมเท่านั้นในการเล่นให้กับ Clippers ครับ แต่แอสซิสต์ก็ถือว่าสูงใช้ได้ 8.5 ครั้งต่อเกมครับ ส่วนพี่จืดเคลย์ทอมสันฤดูกาลที่แล้วอยู่กับสะพานทองมี 17.9 แต้มต่อเกม ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับคิดว่าทางด้าน Dallas Mavericks ครับเกมนี้คงจะไม่อยากแพ้ครับ การอุ่นเครื่องแพ้ 3 เกมติดเป็นอะไรที่ส่งผลกับโมเมนตัมของผู้เล่นในทีมมากครับ แม้ตัวผู้เล่นเองครับ ทางด้านไครีเออร์วิงจะลงมาเป็นตัวจริงครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงกี่นาทีครับ แต่ภาพรวมครับ LA Clippers เองก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายในเกมนี้ครับ ก็ยังชอบ Dallas Mavericks มากกว่าครับ ว่าจะแพ้ไม่เกิน 2 แต้มดีไม่ดีบุกมาชนะได้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ